คำเตือน เกมไบอันผจญภัยเป็นเกมที่ดาวน์โหลดและเล่นได้ฟรี สร้างขึ้นเพื่อให้ผู้เล่นได้รับความบันเทิงอย่างสุดซึ้ง จึงอาจมีข้อความ ที่ไม่สุภาพปะปนอยู่บ้าง แต่ไม่มีข้อความหรือเนื้อหาลามกอนาจาร This is a Demo ตัวเกมที่ท่านเล่นอยู่นั้นเป็นเวอร์ชันที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ จึงเจาะจงไปที่ระบบการเล่นส่วนหนึ่งจากทั้งหมด และในส่วนของเนื้อเรื่องยังไม่ถูกนำเสนอที่ชัดเจน ไบอันผจญภัย ครับก็ตอนนี้ก็อยู่กับพี่ป่องป๋องนะครับ จากchannel ของพี่ ShopperKung ถ้าเกิดใครดูพี่ ShopperKung TVplay ก็จะจำพี่ได้ พี่ก็จะมาเปิด channel แยกแล้วเย้ เกมแรกก็มาถึงก็ซวยโคตรๆนะฮะชื่อเกมว่าไบอันเนี่ย ไม่อยากเล่นเลยเนี่ย มาลองดู กดปุ่ม Z หรือ Enter เพื่อตอบตกลง ปุ่ม X เพื่อ Escape ยกเลิก โอเค F5 เพื่อเปิดปิด Full Screen F6 เพื่อปรับขนาดจอ โอเค กรุณาช่องชื่อสำหรับช่องบันทึกเกม มา P O N G โอเค ตั้งชื่อตามตัวเอง มา ช่องหนึ่ง เสียงอะไรฟิล์มเกอร์ ในเวอร์ชัน demo ยังไม่มีฉากเนื้อเรื่องนะครับ จะมีในเวอร์ชันเต็ม เนื้อเรื่องก็ลงง่ายๆเลยครับ มีเจ้าหญิงถูกจอมมารลักพาตัวไป เรา ไบอันมีความมุมานะที่จะเดินทางไปช่วยเจ้าหญิง ที่อยู่แดนไกล จึงทำการจากลาแม่ของตนเอง เพื่อท่องสู่การผจญภัยในโลกกว้างที่เต็มไปด้วยอุปสรรคมากมาย จบการเล่าเรื่องในเวอร์ชัน demo ขอตัดเข้าสู่ตัวเกมเลยจ้า จ้า เรื่องแค่นี้ คุณแม่
ได้ข่าวว่าลูกจะไปช่วยเจ้าหญิงออกจากตำนานอันแสนชั่วร้ายจะได้เป็นลูกมาก
แน่นอนครับแม่ ผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้แหละโอ้โหหล่อจังเลยไบอัน
เขาแบบลูกนี่เป็นคนโชคไม่ค่อยดีผมชื่อไบอันอยู่จะไม่เป็นไรแน่เลย
ผมโตแล้วนะครับแม่แม่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกลูกคนนี้จะสร้างประวัติศาสตร์ชิ้นโตในโลกจารึกเลยครับแม่โอ้โห
ได้ฟังแบบนี้แล้วแม่ก็โล่งใจ ขอให้ภารกิจช่วยเจ้าหญิงไปได้ด้วยดีนะลูก อ๋อลูกอย่าลืมไปหาคุณลุงข้างบ้านของว่าเราด้วยนะ ลุงแกเป็นคนอะไรดียอดเยี่ยมเดี๋ยวเขาจะให้ของขวัญ ลูกได้
โอเคนะครับแม่
แล้วกันครับ
<laughs> ลาก่อนครับแม่ ผมจะกลับมาพร้อมกับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่
โชคดีเดินทางปลอดภัยนะลูก
กดลูกศรเพื่อเดินไปยังทิศทางที่ต้องการกดปุ่มแป้นเพื่อพูดคุยหรือปฏิกิริยากับสิ่งของ X คือเพื่อเปิดเมนูหรือยกเลิก โอเค หันซ้ายหันขวา ก็ ฮะ game over พอเพิ่มเดี๋ยวเฮ้ย เอางี้เลยเหรอมาถึงได้กูตายเลยเหรอ กูตายแล้ว นะ น้องจ๋า
ถ้าพี่รู้สึกหนาวก็มานั่งรอบกองไฟกับพี่น้องสิ
โอ้ฉากสวยเนี่ย เนี่ยกองไฟ ไฟกองนี้แล้วฝุ่นถ้าแต่นิดเดียวก็ตายเลยได้หมด ไหนไหนข้าไม่เชื่อ เอื้อ อากร้อนช่วยด้วย เดี๋ยวเว้ย คุยกูยังตายเลยเนี่ย มีอะไรที่ทำให้กูไม่ตายบ้างเนี่ยไอ้ลุงข้างบ้านอยู่นี่ปะเอ๊ะ มึงเล่นอย่างนี้เลยเหรอ ให้กูไปทางไหน ตายแล้ว สวยซ้ำสวยซ้อน ไหนดูดิ มีทางไหนอ๋อโอเคทางนี้ปึ๊บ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 นี่เร็วปึ๊บ ไม่เข้า ไม่เข้าก็ได้ ดีมากไอ้หน้าจืด ไอ้ ต่อยแม่งเลย ว่าหน้าจืดแล้วอ่ะโดนกรงเล็บคนโสดพิฆาต เอื้อ เอ๊ะ เกิดเป็นไบอันนั้นแสนสวย ประตูล็อกโอเค ลงข้างบ้านเคยนี่ใช่ไหม โอ้จะออกไปท่องโลกกว้างช่วยตัวหญิงหรือข้าประทับใจมากแต่ดีมาดีละไอ้หนุ่ม แค่เนี้ย แค่เนี้ย ลุงไม่คิดจะให้ของผมเลยเหรอลุง จ้ะ อ่ะ ถ้ากูไม่คุยกับลุงนี่กูจะเป็นอะไรวะเนี่ยฮะ ไหนลองไม่คุยกับลุงดิไปเลย เอ้ย ไอ้พวกไม่มีธรรมะคารวะจะออกไปข้างนอกไม่ยอมบอก ไม่ยอมมาบ้าข้า กล่าวลาผู้ใหญ่ก่อนไปเถอะ เอื้อ ลุง เอื้อฟังไว้เกิดเถอะไอ้มนุษย์ลุงชาติหน้าจะเอาคืนชาติหน้าชาตินี้มึงจะตายแล้ว มาชาติหน้าแล้วมา กูต้องมาลามึงกูต้องมาหลบไอ้ท่อนซุงมึงเนี่ยนะ โอ้ย มา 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 มาออกข้างนอกแล้วไปเอ้ย เอ้ยลองลุกอ่ะ เฮ้ยงู กินมันบ้าเอือ เงี้ยเงี้ย สวยซ้ำสวยซ้อน แล้วมันเริ่มตรงนี้ไหม อ๋อ โอ้ตายแล้ว อ้าวลืม ลุงผมขอโทษ อย่ายิงผมลุงเนี่ย โอ้ยลำบากลำบนจริงๆเลยจะออกจากหมู่บ้านเนี่ย ต้องมานั่งกราบลาลุงมนุษย์ลุงเนี่ยนะ บอกแล้วนะ แหม ยอมกูบ้างก็ไม่ได้ อยากเจอหน้าลุงบ่อยๆนะ เอ้เข้าบ้านแล้ว มีอะไรไหมเนี่ยสำรวจ โอเคไม่มีละ หลานจะไปช่วยเจ้าหญิงใช่ไหมช่างเด็ดเดี่ยวเหลือเกินลุงจะสนับสนุนด้วยการให้อาวุธและเครื่องป้องกันเบื้องต้นแล้วกันนะ ดาบโง่ๆเกาะกันรัว โลกกัดกา เราและอุ่นนั่งอยู่ยาวไกล ไปช่วยเจ้าหญิงให้ได้ล่ะ อย่าลืมไปเอาของในหีบด้านบนด้วยนะ เราจะช่วยเจ้าได้ในอนาคต ถ้าอยากให้ข้าช่วยอะไรเพิ่มเติมทักมาได้ตลอดนะครับ ดาบที่ไม่ได้ใช้งานมาเป็นชาติสนิมเกาะจนดูไม่ได้ศัตรูจะตายก็ไม่ใช่เพราะว่าคมดาบแต่ปัทยาแตกมากกว่า <laughs> โล่กัดกากโล่อันใหญ่ มากใช้ป้องกัน การเห็นศัตรูด้านหน้าเป็นอย่างดีแล้ว ให้กูใส่ทำไมเนี่ยหมวกไม่มีอ่ะหรือร่างกายไม่รู้ป้องกันดีแค่ไหนแต่หนักชิบหาย จ้ะ เกาะกันลุกกันลุก ได้รับยาหนึ่ง อ๋อมียาด้วย นะ ร่อนเร่ไปกลางทะเลเช้า ฮาเย็นเฮกลางทะเลจ้ะ มุกอะไรของลุงวะเนี่ย อ๋อ บาทกูจ่ายแล้วกูต้องมานั่งเล่นใหม่เนี่ยนะ โอ้ย checkpoint อยู่ไหนวะเนี่ย save ก็ไม่มี หลงกลมึงแล้ว อย่าคิดว่าจะแดกกูนะ มา ใส่ของ อ๋อ checkpoint แล้ว มันต้องเกิดอะไรแน่เลย เดี๋ยวหีบนั้นเดี๋ยว โอเค ตายไป11เลย เดินมันจะดีไหมเนี่ย แกะพิฆาต แกะมึงยังแพ้แล้วมึงจะไปช่วยเจ้าหญิงไงวะเนี่ยโอ้ยตายแล้ว ไททันมึงกากมากเลยเนี่ย เอาละหนีจากแกะแล้วเว้ย เฮ้ย เข้าป่าครับ เอาละต่อจากนี้จะเริ่มมี monster นะระวังตัวให้ดีด้วย ในบางครั้งป้ายจะทำอะไรที่บาง อาจจะบอกใบ้หรือช่วยเหลือได้ไม่มากนัก ไม่มากก็น้อย เดี๋ยวป้าย ทุกคนในป่านี้พูดความจริงเสมอ ด้านล่างเป็นทางสู่กองป่าด้านซ้ายจะไปแล้วตาย ควรจะเชื่อมันดีไหมเนี่ย บอแบ หินอะไรเนี่ย มา หินอะไรวะ หลบก่อน เดี๋ยวเสี่ยงตาย ยิลลี่คุงออกแล้วว่า สู้เลยกูเหรอ สวนทางไหมไม่มีมา มีของมีด้วยมาโจมตียิลลี่คุง42เป็นไงล่ะ ฮะ เดี๋ยวนะ ตัวลิง ตีต่อกัน3,600มีตีต่อกัน42เชี่ยแล้ววะเนี่ย12แล้ว เฮ้ยต้องเริ่มจากนี้ด้วยนะ วิ่งแล้วโอ้ย speedrun แล้วกู เฮ้ย ทำไงวะสู้ไม่ได้แบบหนีอ้าวหนีได้เว้ย ไปอันเป็นป่าละ1 บวก 1 เท่ากับ 2ตรงนี้มีนี่อยู่ถ้าไปน่าจะสะดุดหินตายฮะ มา ตรงนี้แล้วกัน checkpoint ก้อนหินสีเทาทุกก้อนจะมีสวิตช์อยู่แต่จะมีก้อนเดียวที่เปิดประตูได้หากกดถูกก็จะรอดหากกดผิดก็จะโดนระเบิดตาย ขอให้โชคดี แล้วมึงไม่บอกแล้วว่าระเบิดแล้ว หินนั่นไหนวะเนี่ย อ่ะมาแรก จริงสิ อ่ะสวิตช์ กดจริงจะกดหรือจริงสิแน่นะแน่สิ เออ <laughs> แล้วกูจะตรวจถูกไหมเนี่ย กดนี้ด้วยว่าง เอื้อ จ้า ไม่ต้องบอกกูทุกครั้งก็ได้ เอ้า ก้อนนี้ก็ไม่ใช่ แล้วก้อนไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะหรือคนผิดด้านไม่มั้ง ลองไปหาดูก่อนเผื่อมีก้อนอื่นอีก เฮ้ยนี่มันอ้าวคนนี้คนได้ ใช่ไหม ไอ้ยะ รอดเว้ย แต่โปลิงมาตีกูแล้วหลบหนี ไอ้โปลิงออกมาเยอะเกินไปละ เฮ้ยเอ๊ะ นั่นไง นั่นไง ไม่ได้แดกหรอก ประตูด้านซ้ายของคุณจะได้เจอระเบิดประตูด้านขวาของคุณ เป็นทางออกจากป่านี้ กูจะไปทางไหนดีวะ มาไม่เชื่อ มา ไหนว่าระเบิด ได้รับระเบิดหนึ่งลูก โอ้ ค่ารับระเบิดราคา1 ล้านบาทด่วนค่ารับระเบิดกัดนะ1 ล้านบาทเลยเหรอ ไม่เอา อ้าวอะไรเนี่ย What the fuck เยลลี่คงกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8โอ้โห เมื่อกี้ได้ระเบิดมาต้องใช้ระเบิดแน่เลย ทำแรงมาก นี่เยดเข้ฮะมันห้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตายหมดเถอะพี่เอ้ยตีกูว่า3,000แล้ว เย้ อะ8เย้ตัวละหนึ่ง แต่โปลิงมึงจบดีละ3,000เกมมึงโหดร้ายไปไหนวะเนี่ย เหนื่อยแต่บ้างเนี่ย หากเดินกลับไปด้านล่างจะมีหีบสมบัติรอเจ้าอยู่ จริงดิ จริงอ่ะเจ๊ ถ้ากลับไปอีกแล้วกลับมาอีกรอบต้องเจอโบลิ่งป่าเนี่ย ไม่เอาไม่เสี่ยงไปดีกว่า เฮ้เด็กพลอย มาถึงกูก็หลงป่าเลย กูเลิกไปเถอะ เกมมึงโหดร้ายกันไปแล้ว What the fuck อะไรวะ มาตกน้ำตาย อีเค หยุด ทหารม้าโยโกฮาม่า เจ้าถูกจับแล้วข้อหาทำลายทรัพย์สินบ้านเมืองแต่ไม่มาถามไปซ่อนในน้ำข้ามีภารกิจต้องไปช่วยเจ้าหญิงมันมาจบที่ตรงนี้ด้วยโว้ย ไปเข้าไปหาตัวเอง เต็งเฮียอะไรวะ ไปกันดีกว่า ถามดีกว่าว่าก็ว่า ตรงนี้ ไบอันแห่งป่าลาที่หายหนีไม่พ้น 4 3 3อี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  ระเบิดไม่มี โจมตี อื้อ ไปลงกระทาน อีอี มันลงกระทานอยู่แหละ เฮ้ยพี่มันโกงไปแล้ว อีอีหน้า โอ้ย ข้าเถอะ ลาก่อย โอ้ยเอ้ยบ้านจะเข้าบ้านนี้แม่งก็ไม่ให้เข้า ไม่ไปก็ได้ ตรงนี้แล้วกัน เข้าไปเจอไหมไม่เจอเว้ย เออ สวัสดีท่านคนวันนี้ ท่านคงเป็นตังกันเลยนะ ไม่ใช่ไหม ทำไมไม่วิ่งให้ได้เสียงขึ้นทะเล อ๋อ เอาไว้ควายถามไงฮ่าบัว โดนด่าเลยอ่ะ มึงจะไปมีต่อไปเนี่ย มึงตายเพราะสาเหตุนี้เนี่ยนะ เหนื่อยจิตเหนื่อยใจ ความรักของเกมนี้ข้ามพยายามที่เด็ดขาดเพราะอาจตายได้จ้า ไม่บอกไม่รู้เนี่ย เอ้ยลื่นหัวแตกไป โอ้ เดินไปเดินมาใหม่ เหนื่อยรู้ไหม มอเตอร์พายเขาไม่เรื่องเรื่องถามเจ้า คิดยังไงมันก็แบบนี้เหรอ ก็เพราะดีนะ ก็เพราะดีนะ ว้าว แต่ข้าไม่ชอบเพลงนี้ว่ะ แต่ตอบไปถูกใจข้าอย่าอยู่เลยเดี๋ยวเจ๊ วงเล็บคนตกหักที่ข้า เอา เอา ผู้หญิงเกมนี้แม่งโหดร้ายว่ะ AR AR ตบ AR AR ตบ ขอบใจไม่ถูกใจมึงเนี่ย โอ้ตายดิ โคตรลิเกเลยฮ่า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 คือกันนั่นนะถูกใจว่านายโชคดีเด้อ เจ๊แม่งเท่ ตัว อ้าว ได้รับยาพิษ ประตูล็อกประตูล็อก อ้าว โอ้ คนแดกตายคนขายเราเนาะ21แล้วนะเตียน21แล้วนะ ตายตั้ง21แล้วนะ โอ้ ตาย ตอบไม่หมด ฮะ แดกล็อก พ่อแดกล็อก พ่อ หีบล้ำค่าจะเป็นต้องมีกุญแจ จำหีบล้ำค่าจะเป็นต้องใช้กุญแจไข ซึ่งท่านสามารถหากุญแจดังกล่าวได้ในหีบนี้เท่านั้น คือมึงเอากุญแจไปซ่อนในหีบ แต่ล็อกได้ไงวะ โอ้ย ไม่มีตังค์ซื้อ ได้รับเงิน 1,000 เหรียญ1,000 บาท อือ ดาบยาวดาบยาวยาวดาบยาวยาวกว่า ยาสมุน หุ่นยนต์กันดุ้มนะ ผู้ค่ะ มา มีความรักอยู่ด้านใน มีข้อความบอกรักอยู่ด้านใน ยาพิษ ซื้อไปทำไม เอายาพิษมาด้วยมา ไปหาเพลงแบบนี้มาจากไหนวะเนี่ย สวัสดีครับพี่ชาย พี่สบายดีไหมครับอีพี่มีกันดุ้มนะสบายจริงเบยไหนลองให้ผมนั่น พี่ให้หุ่นยนต์กันดุ้มเรื่องล่าสุดโอ้ยพี่ให้จริงเหรอจริงเหรอครับ ขอบคุณมากมากครับผมใจบุญจังเลย ไม่เคยคิดก็ดีแล้ว โอ้มีทาง เก่งจุ้งเห็นค่าด้วย จ้า ตังไม่มาไม่ได้เว้ย วันรับสมัยข้าเถอะว่าไอ้เกิดจุงแต่มึงชายแท้ด้วยน้ำใจเจ้า โอ้ยแอปเปิลพิษ มีอะไรที่มึงช่วยกูได้มั้งเนี่ย โอ้ โอ้ย โอ้ย โอ้ กูจะซื้ออะไรบ้างเนี่ย ใส่ผักโง่เลยวะ หุ่นยนต์กันดุ้ม ก็หมดแล้วดีหว่า โอ้ แอปเปิล จดหมายบอกรัก ตังค์ก็ไม่เหลืออยู่แล้วป่าวะซื้อกันดุ้มเนี่ย ไม่ซื้อให้มันจะเป็นอะไรไหมเนี่ย แต่พูดมันเป็น สู่ความเมืองวางไกลพ้น ของมีอะไรดีบ้างไหมเนี่ย ถามจริงเถอะ ก็เมื่อกี้เกมหลุดแล้วครับก็ขอจบคลิปนี้ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาต่อกัน part หน้าแล้วกันนะพี่จะพยายามเล่นให้จบแล้วกันนะ ปวดใจมากเลย ปรับพี่จะพาทุกท่านเลย มาบ๊ายบาย